5 คำที่ไม่ควรพูดกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ 1 ก็คือ อย่าคิดมากนะ สำหรับคนปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ย ถ้ามีเพื่อนมาบอกเราแบบนี้เราก็จะรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นเราก็จะคิดมากน้อยลงแต่สำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาก็จะบอกว่า มันก็ห้ามไม่ได้อะเขาก็พยายามที่จะไม่คิดมากแล้วแต่มันก็ยังคิดมากอยู่ดีเขาก็จะกลับไปคิดมากคิดมากกว่าเดิมอีก นะคะ 2ก็คือสู้ๆนะ คือเขาก็จะบอกว่า มันก็สู้อยู่แหละมันก็สู้จนไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วอ่ะ3ก็คืออย่าท้อนะ เรื่องง่ายๆแค่นี้เอง ทำได้อยู่แล้วน่ะเรื่องกระจอกเองจิ๊บจ้อยเอง สำหรับเราอ่ะมันก็จิ๊บจ้อยมันก็จะกระจอกอยู่แล้วแต่สำหรับเขาอ่ะเขาดำดิ่งอยู่เขาก็จะรู้สึกว่า มันก็ไม่อยากท้ออ่ะนะมันก็ท้ออยู่อย่างเงี้ย เราก็พยายามสู้เราก็พยายาม ทำแล้วมันก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ย เขาไม่ไหวอ่ะเขาไม่ได้เหมือนกับเรานะคะ 4ก็คือคำพูด ตำหนิ เรื่องง่ายๆแค่นี้เองเรื่องจิ๊บจ้อยเอง ร้องไห้ทำไม อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่า โดนตำหนิแล้วเขาก็จะคิดว่าเขาก็จะกลับไปคิดต่ออีกเขาก็จะรู้สึกแย่กับตัวเอง คือเขาแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเขา เรื่องแค่นี้เขาทำไม่ได้เรื่องแค่นี้เขาสู้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ5ก็คือคำด่า อย่างเช่น โง่จังเลยอ่อนแอจังเลยอย่างเงี้ย แค่นี้เองออกมาไม่ได้อย่างเงี้ย เขาก็จะคิดว่า เขาก็จะกลับไปคิดต่อว่าเขาแย่ต่างๆเขา มันไม่ดีมันไม่มีค่าอะไรต่างๆสุดท้ายก็นำไปสู่การฆ่าตัวตายนะคะ